ประโยชน์ของมะขามป้อมนะคะ India Gooseberry นะคะ ที่มีประโยชน์มหาศาลทำไมนะคะ ผลไม้ชนิดนี้เนาะที่ เขาเรียกว่าบทบัญญัติบอกว่าพระสงฆ์สามารถทำไมคะทานได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ Kru~noo นะคะ ที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเป็นพืชสมุนไพรที่เขาเรียกว่าอะไรคะ ใช้ประโยชน์ได้เนาะนี่ทุกคนดูสิคะ วันนี้ Kru~noo เพิ่งลงจากไลฟ์สดเนาะก็เลยอยากจะทำคลิปอันนี้เอาไว้ใน โปรไฟล์ของตัวเองไว้เผื่อใครค้นหาจะได้เจอว่าประโยชน์ของมะขามป้อมนั้นมีอย่างไรเนาะ ก็ต้องบอกว่า มะขามป้อม ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าตัวเองเกิดความประทับใจจากมะขามป้อมที่ไป เดินจงกรมเนาะเรียนครูสมาธิเขาจะให้มีการทำเดินจงกรมที่ดอยอินทนนท์ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าพี่ๆถ้าเขาได้เขาเรียกว่าเตรียมมะขามป้อมให้ Kru~noo ไว้ เราก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ก็คือมันสดชื่นมีชีวิตชีวา โดยที่เราหารู้ไหมว่าผลไม้ชิ้นเนี้ย พอทานแล้วมันชุ่มคอค่ะทุกคน ต่อให้เราดื่มน้ำเย็น ดื่มน้ำอะไรก็ไม่สามารถแก้กระหายได้ ที่เราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เพลียแล้วก็ร้อนมาก ผลไม้ชีวิตนี้อันนี้เรียกว่าช่วยชีวิตได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะขออนุญาตทำงานไปด้วยแล้วก็พูดคุยเนาะถือว่า คลิปวิดีโอนี้เป็นการพูดคุยแล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะคะ Kru~noo ตัดสินใจเลือกมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในเรื่องของมะขามป้อม เพราะว่าต้องบอกว่าประโยชน์ของมะขามป้อมมีมหาศาลมาก มะขามป้อมตัวนี้นะคะ มีหลายเภสัชหลายองค์กรก็แปรรูปออกมา หลายอย่างเนาะ อย่างของ Kru~noo เองเนี่ยทำมะขามป้อมดองน้ำผึ้ง แล้วก็ทำในเรื่องของชามะขามป้อมเนาะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชามะขามป้อมมะขามป้อมดองน้ำผึ้งก็ไม่ได้เอามาอยู่ตรงนู้นเนี่ยอันนี้ค่ะ เอาเป็นแห้งๆอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ Kru~noo อยากจะมาบอกว่าประโยชน์ของมะขามป้อมนั้นมีอะไรยังไงบ้างตัวแรกเลยเขาเรียกว่ามันเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันเนาะ เนื่องจากว่ามะขามป้อมเนี่ยมันมีฤทธิ์ เขาเรียกว่าฤทธิ์ต้านการติดเชื้อ แบคทีเรียไวรัสพวกนี้อากาศฟุ้ง โอกาสที่เราจะเจอแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสค่อนข้างสูงเนาะแล้วที่สำคัญมันเป็นไงคะวิตามินซีเขาบอกว่า มะขามป้อม1ลูกเนี่ยเทียบเท่ากับส้ม10ผล ว้าว <laughs> จริงๆค่ะทุกคน เราจะบอกโอ้โหมันเป็นผลไม้ที่มหัศจรรย์อะไม่ทำไม่ได้แล้วอะแล้วมันให้คุณค่าสูงมาก อันที่สองก็คือมันต้านอนุมูลอิสระค่ะทุกคนคำว่าต้านอนุมูลอิสระคืออะไรคะเซลล์เสื่อมค่ะเนาะมันทำเขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าชะลอวัยก็ได้นะเซลล์เสื่อมลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเรื่องของมะเร็งเนาะอันนี้นะมันจะทำให้ดีมากๆแล้วชอบที่สุดเลย อันที่สามคือบำรุงผิวพรรณค่ะ หลายสูตรเนาะไม่ว่าจะเรื่องของลดน้ำหนักเรื่องของผิวพรรณสวยเรื่องของเปล่งปลั่งมันต้องมาจากวิตามินซีใช่ไหมคะ แล้วอันนี้มันดียังไงรู้ไหมคะ มันเพิ่มคอลลาเจน ชั้นผิวที่เราแบบเป็นไงคะ ปกติเรากดแล้วหาย Kru~noo วัย59เนาะตีว่า59ปีหน้าจะ60ละก็ทานมาทานเขาเรียกว่าทานมะขามป้อมมา ตลอด 2-3 ปีนี้เนาะโดยการวิธีการคือชงชา เพื่อจะดื่มในระหว่างวันหรือในตอนเช้ามันจะชุ่มคอแล้วมันทำความให้สดชื่นดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะช่วยให้เราผิวพรรณสดใสได้เนาะมันก็เหมือนเป็นวิตามินซีอ่ะหลายคนบอกทานวิตามินซีเม็ดนึงตกแล้ว10 กว่าบาทเนาะแล้วที่สำคัญคือมันทำให้ผิวสวยเนาะใครอยากผิวสวยก็บอกให้ทานวิตามินซีถูกไหมซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องเป็นวิตามินไม่ต้องเป็นเคมีแต่มันคือวิตามินที่เป็นธรรมชาติแท้ๆแล้วมันทำให้เกิดการกระชับและลดริ้วรอย นี่คือคุณสมบัติของสมุนไพรไทยเราที่หลายคนก็พอทราบดีอยู่แล้วแต่ไม่สะดวกจะหาทานใช่ไหมคะหรือไม่สะดวกจะปลูกเนาะ ตรงนี้ก็ อยากให้ทุกคนเนาะไม่ต้องมาอุดหนุน Kru~noo ก็ได้แต่ไปเจอที่ไหนแล้วเจอมะขามป้อมทุกคนจะได้รู้ว่าคุณค่าของมันมหาศาลมาก หรือค้นหาข้อมูลแล้วมาเจอคลิปอันนี้ของ Kru~noo นะ ทุกคนจะได้รู้ว่าอุ้ยสรรพคุณมันดีขนาดนั้นใช่เหรอบอกได้เลยว่าดีค่ะอันที่4แก้ไอและเจ็บคออันนี้หลายคนจะรู้กันอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่า เราจะเจอกันบ่อยว่า ยาอมแก้ไอพอไปดูข้างๆก็จะมีเรื่องของมะขามป้อมดังนั้นตรงนี้เนาะก็จะเป็นประโยชน์กับหลายคน Kru~noo ก็แยกอันแตกๆไว้เดี๋ยวอันไหนแตก Kru~noo จะเอาไปดองลูกไหนไม่แตก Kru~noo ก็จะไปทำชาเนาะเดี๋ยวต้องล้างแล้วก็ขัดแล้วก็เข้าตู้อบ Kru~noo ใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าเนาะเพราะว่าพลังงานไฟฟ้ามันก็ไม่ดีกับร่างกายนะเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มันจะด้วยจะได้แบบแห้งดีด้วยแล้วก็ ดีต่อร่างกายของเราเนาะเราจะต้องไม่สะสมพลังงานความร้อน อันที่5ที่ Kru~noo ชอบมากคือสำหรับคนสูงวัยนะตาจะมีปัญหาเรื่อง กระจกต้อตาตาเสื่อมเป็นต้อกระจกต้อลมต้ออะไรต่างๆดังนั้นตัวเนี้ยมันจะมีในเรื่องของวิตามิน A ที่บำรุงสายตากูเบอรี่เราต้องบอกอยู่แล้วเนาะตระกูลกูเบอรี่ทั้งหลายแหละมันก็ดีเรื่องของต้านอนุมูลอิสระกับเรื่องของวิตามิน A เนาะ เอตาชาบีซีรักดีโดดดังนั้น วิตามิน A มันก็จะช่วยเป็นไงคะให้ร่างกายเรา แข็งแรงไม่พอนี่ชงมาเลยชงมาเลย สีเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนสีอัมไพเห็นไหมคะ สีจะสวยเราก็ดื่มทั้งวันแล้วมันก็ชุ่มคอไงปกติหน้าเนี้ยเสมหะไอเสลด แต่ตอนนี้วันนี้ต้นปีนะก็หนาววันนี้ตื่นเช้ามา กี่องศาคะพ่อ เมื่อเช้า กี่องศา18 องศาเนาะ เห็นไหมคะ คือมันจะเป็นอะไรที่ชุ่มคออ่ะ เสียงใสไหม เสียงใสไหม <laughs> นะ บำรุงสายตาแล้วช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ใครที่ท้องผูกนะคะ มีปัญหาเรื่องของระบบย่อยระบบขับถ่ายไม่ดีนะ อันนี้ก็จะช่วยย่อยอาหารเนาะ แล้วอันที่7ก็คือ มันช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ต้องบอกก่อนว่ามะขามป้อมเนี่ยมันมีวิตามินซีสูง แล้วก็มันมีความเป็นกรดสูงเนาะ แล้วก็มันช่วยเขาเรียกว่ามันไม่มีน้ำตาลไง มันก็เลยไปควบคุมน้ำตาลได้ เพราะว่า มันไม่สร้างให้เพิ่มน้ำตาลในร่างกาย แต่ขอบอกก่อนว่าสำหรับใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะแผลในกระเพาะไม่นิยมให้ทานสดนะคะ ไม่นิยมให้ทานสดแบบเปรี้ยวๆคั้นมาเป็นน้ำแล้วก็เคี้ยวเลยเนี่ย มันไปเสาะกระเพาะแน่นอน เพราะว่าเขารสจัดเนาะ เหมือนมะนาวเหมือนกันนะ ก็ไม่นิยมนะ บางคนบอกถ้าไอเจ็บคอจะบีบมะนาวใส่ไปไว้ที่คอเลยจะได้หายเร็วๆเปล่าเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด เพราะว่าแผลในกระเพาะของเราอะที่เราเป็นหรือแผลในคอของเราอะที่เรามีแผลอยู่แล้วเนี่ย พอเราไปเจอกรด กรดมันก็จะไปกัดกับเซลล์ผิว ยิ่งทำให้อักเสบแล้วก็ระบมนะคะ ดังนั้น ใครเป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะก็ไม่ได้แนะนำให้ทานสดเนาะ แต่อาจจะทานเป็นเจือจางเป็นชาอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ อันนี้ตัวที่8นะคะ ของประโยชน์ของมะขามป้อมก็คือ บำรุงผมค่ะทุกคน แล้วมันก็ในหนังศีรษะบางทีบางคนคันเงี้ย คันแล้วก็เป็นรังแคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีการเขาเรียกว่า มันจะกระตุ้นให้เกิดเซลล์ เขาเรียกการสร้างผมใหม่อ่ะ เดี๋ยวคุณหมอว่าจะลองปั่นแล้วก็เอาหมักดีไหม หมักกับหางจระเข้เนาะ มันจะได้มีประโยชน์กับตัวเรื่องของผมได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้เนาะ เผื่อหลายคนที่ไม่ทราบเนาะ หลายคนบอก อุ๊ย คุณหนูโพสต์ภาพนิ่งไป หลายคนบอก เอ้ย เพิ่งรู้นะว่ามะขามป้อมมันมีดีประโยชน์ บอกไปหาซื้อเลย แล้วช่วงนี้หน้าหนาวต้นปีนะคะ มะขามป้อมออกเยอะมาก ไปหาซื้อมาเก็บไว้ ใครจะตาก แต่ถ้าทุกคนตากเนี่ย ถ้าไม่มีเตาอบที่มีอุณหภูมิสูงแบบคุณหนู มันอาจจะทำให้เป็นเชื้อราได้นะคะ ก็ใช้โดยวิธีแกะเอาเม็ดออก แล้วก็ปั่น ปั่นให้แห้งเนาะ ปั่น เอ้ย ไม่ใช่ปั่นให้ละเอียด ปั่นพร้อมเนื้อเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาใส่ถุงแบบเล็กๆพอทานต่อมื้อ เสร็จแล้วเอาไปใส่ในช่องฟรีซ ใส่ในช่องฟรีซ แล้วก็พอจะทานก็แกะออกมาแล้วก็ละลาย พอละลายเสร็จก็ทำไงคะ หยอดน้ำผึ้งไปนิดนึง โอ้โห สุดยอด นี่วิธีการเก็บแล้วก็ถนอมอาหารง่ายๆเนาะ โดยไม่ต้องทำแบบคุณหนู แต่คุณหนูว่าทำเป็นน้ำ เขาเรียกว่าอะไร เป็นชา เพราะว่ามันทานสะดวก แล้วมันพอเป็นน้ำปั๊บมันจะได้ทานง่าย แล้วเราก็เอาไว้ทานตลอดปีได้ไงคะ แล้วบางคนตู้เย็นมันก็มีน้อยเนอะ ส่วนใหญ่คุณหนูก็คือทำจำหน่ายนะ อย่างคุณหนูก็ทำจำหน่ายในกระปุกนี้ก็ 150 เหมือนเดิมทุกปี แล้วก็จะเป็นถุงเล็กที่เล็กกว่านี้นะคะ น้อยกว่า 3 เท่าของอันนี้ Kru~noo ก็ขายถุงละ 50 บาท เป็นถุงเล็กๆเนาะ ตอนนี้ขายไปหมดแล้ว เหลือปีนี้ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันความรู้เนาะ อันที่ 9 ลดความดันโลหิตเนาะ อันนี้เราก็รู้แล้ว ถ้ามันเป็นเบาหวานก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันโลหิต และอันสุดท้ายก็คือขับสารพิษในร่างกายนะ ต้องบอกว่าขับสารพิษในร่างกายเนี่ย เราจะเจอพิษของร่างกายมาจากอะไรคะ ทานอาหารปนเปื้อน ทานอาหารที่บางทีอาหารเขาชุบฟอร์มาลีนมา หรือเราล้างไม่สะอาด หรือเราเจอไปในเจอภาวะที่เกิดความเสี่ยง ไขมันทรานส์ก็ดี อาหารแปรรูปก็ดี ความปนเปื้อนในอาหารก็ดี ซึ่งเราไม่รู้โดยบังเอิญ หรือเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะเราไม่ได้ทำอาหารเอง ไม่มีเวลา ถ้าเราได้ทานมะขามป้อม มันก็ถือเป็นการขับออกจากร่างกายเหมือนกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยาวนิดนึง แต่ว่าก็มีประโยชน์มาก ก็ Kru~noo ฝากติดตาม Kru~noo ด้วยนะคะ เพจโชคดีฟาร์มสวนผึ้งราชบุรี แล้วก็ในช่องบ้านแดง YouTube ก็คือ Kru~noo เกษตรทำเงินนะคะ ถ้าเขียนว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์นะคะ แบ่งปันไปให้กับคนอื่นๆ ที่ยังไม่รู้อานุภาพพลังของมะขามป้อม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ในกระดิ่งสีดำด้วยนะคะ ถ้าเกิดเจอคลิปดีๆ คลิปนี้ก็จะไปอยู่กับที่หน้าบ้านของท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ